ผ้าห่มเป็นอีกเครื่องอำนวยการให้บริการ ซึ่งได้จัดเตรียมไว้รับรองผู้โดยสารด้วยเราเป็นผู้ให้บริการด้านรถยนต์โดยสารสาธารณะ เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม เราจึงใส่ใจในผ้าห่มทุกผืน ซึ่งผ่านกระบวนการซักและอบด้วยอุณหภูมิ เพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนออกให้บริการทุกครั้งทุกเที่ยววิ่ง ภายหลังจากที่รถโดยสารออกให้บริการแล้ว รถทุกคันจะถูกนำไปชะล้างทำความสะอาดทั้งภายนอกและภายใน ที่มีกระบวนการเช็ดเพื่อฆ่าเชื้อโรค ส่วนผ้าห่มจะถูกนำไปซักและปรับอุณหภูมิเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง จากนั้นจึงนำไปอบความร้อนด้วยเครื่องปรับอุณหภูมิเป็นเวลา สามสิบห้า นาที แล้วต่อด้วยเครื่องปรับอุณหภูมิความเย็นเป็นเวลา สิบ นาที การซักด้วยวิธีนี้เป็นการฆ่าและทำลายเอนไซม์ต่างๆ รวมทั้งจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อโรคได้อย่างหมดจด จากนั้นจึงนำไปทำการตากให้แห้ง แล้วจึงนำผ้าห่มไปแยก เพื่อเป็นการบรรจุขึ้นรถประเภทต่างๆในเที่ยวต่อไป ครับ เพื่อให้ผู้โดยสารทุกท่านได้มั่นใจเลือกใช้บริการ เดินทางไปกับนครชัยทัวร์เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันครับ